สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะ พา มาดูนะครับวิธีการเพาะเลี้ยงหนอนนกนะครับ ก็มีสมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เมื่อไหร่เราจะ เปลี่ยนอาหารให้หนอนนกเรานะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนอาหารเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตนะครับ อาหารเนี่ยจะป่นนะครับผมนะครับ แล้วก็ จะละเอียดเป็นเม็ดกลมๆเล็กนะครับ นั่นก็คือเป็น มูลของหนอนนกนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็จะละเอียดยิบเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะละเอียดเป็นผงนี้แล้วเราสังเกตเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ เติมอาหารนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนอาหารให้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าอาหารหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับก็จะละเอียด เป็นผง อย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม นะครับถ้าเราดูว่ามันหนานะครับผมหนาเราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้า มูลหนอนนกยังบางๆแบบนี้นะครับ เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเราก็ เติมอาหารเข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนถ้าเรา เลี้ยงหนอนเยอะๆเนี่ยนะครับเลี้ยง เยอะแบบนี้แล้วก็มูลของหนอนนกเนี่ยเยอะแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะ หาภาชนะมารองนะครับผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปหาซื้อ ตะแกรงแบบนี้นะครับผมตามร้านพลาสติกนะครับ ให้ มีรูถี่ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ร่อนนะครับผมเอามูลของ หนอนนกออกนะครับผมนะครับ แล้วก็จะเหลือแต่ หนอนนกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมเราก็เทลงไปเลย เทอย่างนี้นะครับผม นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการร่อนนะครับ ร่อนนะครับ ร่อนอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับ ก็จะเหลือแต่ตัวหนอนแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นมูลของหนอนนกแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็จะลอดออกไปไม่ได้เพราะว่าตาค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็เราก็เตรียม ภาชนะอีกอันนึงนะครับ นะครับร่อนเสร็จแล้วก็ เอามาลงตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ แยกหนอนได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นมูลหนอนนกนะครับ แล้วก็ช่วยกรองพวก มอดนะครับผมนะครับ มอดแล้วก็แมลงต่างๆ ที่จะเข้าไปแย่ง กินอาหารของหนอนนกนะครับ อันนี้นะครับผมเราก็จะเหลือหนอนนกนะครับผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ทำให้เสร็จนะครับทำให้เสร็จแล้วก็เราก็สามารถเติมอาหารใหม่ลงไปได้เลยนะครับ นะครับ ก็ มาอัปเดตกันนะครับ วิธีการร่อน หนอนนกง่ายๆนะครับ แล้วก็ เราควรที่จะเติมอาหารตอนไหนนะครับ ก็ถ้า มูลหนอนนกเยอะเราก็สามารถ เปลี่ยนอาหารเติมอาหารได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วน เรื่องการให้น้ำนะครับ เราก็ หลังจากที่เราเติมอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยก็ใช้ ระยะเวลา 3 วันนะครับ ผมก็เติมน้ำฉีดน้ำด้วย ป๊อกกี้เข้าไปนะครับผมนะครับเพื่อให้หนอนได้รับน้ำนะครับ จะทำให้หนอนมีความสมบูรณ์แล้วก็ไม่แกลนแล้วก็ตายนะครับ ผมถ้าหนอนขาดน้ำเนี่ย ก็จะทำให้หนอนตายนะครับผมอันนี้นะครับ ก็มาเสริมกันอีกนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับ วิธีการเพาะหนอนนกครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมผมก็ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ